In this town, I won't die in this town. Yeah. Hey, don't die in this town.
ผมโคตรชอบเสียงเอฟเฟกต์ skin นี้ทุกคนแบบตอนปลา stack อะ แบบระเบิดตุ้ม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 แบบเสียงมันโคตรรุนแรงต่างจาก skin อื่นโดยสิ้นเชิงนะผม เฮ้ยมาไม่ทันหนูเอ้ย flicker flicker เราโดดเลือดคืนตีตีโอเคสวยครับเลือดแดงดีกว่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ตูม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 มันต้องฟาร์มมันต้องฟาร์มมันต้องฟาร์มเฮ้ยมีคนโหนไม่ติดเมื่อกี้มีคนโหนไม่ติด <laughs> สวัสดีจ้า ฉันเอา buff คนมาไปหมดแล้วโทษทีนะ อะไรเอาโหนมาจังซี่โหนมาจังซี่ก็ลาก่อนดิครับ <laughs> เฮ้ยอย่ามาจุ๊บเม่งเรา สวยครับ สวยครับสวยครับเฮ้ยใครมามีคนโหนไม่ติดอีกแล้ว <laughs> มีคนโหนไม่ติดอีกแล้วอุ้ยเราได้โอ้โห super buff เลยอะ super objective ขอบคุณมากครับคุณลูกเอามาเรียกว่าเป็นงานจับจังหวะนี้ จ้าเอ๋สวัสดีจ้านี่แน่ โอ้ย โอ้ยเชี่ยโอ้โหนิดเดียวเฮือไม่สู้มันมี stack เยอะเกินสวัสดีจ้า slow ให้ผม slow ให้สวยครับ ตุ้ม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  เฮ้ยจังหวะนี้ยังไง slow slow เก็บ stack ฟรี วีล่าสวัสดีจ้าฉันมาแล้วทีเดียว เก็บ stack อุ้ยสวยครับตีป้อมไม่สนจะตีป้อมทำไมหนอตีป้อมอยู่ครับตีป้อมอยู่แล้วก็เก็บ stack ปลาใส่ตุ้ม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 เรียบร้อย ไม่ตุ้ยครับ เฮ้ยสวยโอ้ยคุณรับไม่โคตรแม่นเอาว่ะเอาเรื่องเกิน หนึ่งปะล่ะ สวัสดี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Don't mind the cold.
Double kill เฮ้ย มีคลิปเขายังครับมีคลิปเขายังโอเค เอาว่ะไฮไลท์ซีนจัดเมื่อกี้ มาเปล่า โอ้ว้าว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 คุณสุเรียนหายไปแล้วเป็นไรเราสตรีมเมอร์3ทางก็ได้ นี่แน่ปลาใส่ตุ้ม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  ไป เราถอยกันดีกว่ามาเปล่า หุ้ยสวยจัดครับจังหวะนี้ปลาฟรีปลาฟรีไปแล้วไปแล้วตีตีสวยครับสวยครับสวยครับผมไหวผมไหวผมไหวแน่ๆผมไหวแน่ๆโอเคเอาเลือดคืนมาก่อน Legendary หยิบเข้า ตีไป เย้จบแล้วทุกคนเรากลับมาขึ้นคอนอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเล่นเกมด้วยกันในวันนี้นะครับผมโหทุกคนโคตรเก่งกันเลย ผมเรียกว่าวันนี้เราชนะมา7 ตาต่อเนื่องติดเลยนะผมและเราเกือบได้ mega kill จะได้เราพลาดไป kill หนึ่งครับผมโหดูคนดูอัตราชนะเหนือกว่า 99.9 ของผู้เล่นอันดับเดียวกันนอนซีนเรา เอาเรื่องจัด